สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงตัวละครที่หายไปนานนะครับ ตั้งแต่ศึกเจ้ายุทธภพระหว่างโกคูกับพิกโกโลนะครับนั่นก็คือรันจินะครับรันจิเนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกตอนสมัยโกคูเด็กๆนะครับไปขอให้ผู้เฒ่าเต่าฝึกวิชาให้ แต่ข้อแม้ของผู้เฒ่าเต่าก็คือต้องไปหาผู้หญิงสวยๆมาให้เขานะครับ ชื่อรันจิเนี่ยในภาษาญี่ปุ่นจะใช้ตัวอักษรคาตาคานะในการเขียนนะครับ ถ้าในฉบับหนังสือการ์ตูนของอเมริกาก็จะเป็นชื่อ Lunch นะครับ แล้วก็ในแอนิเมชันเนี่ยก็จะใช้ Lunch แบบมีตัว A นะครับ ชื่อของรันจิเนี่ยก็มาจากคำว่า lunch นะครับที่แปลว่าอาหารกลางวัน อาจารย์อากิระเนี่ยท่านชอบตั้งชื่อตัวละครที่มาจากอาหารนะครับ หรือไม่ก็เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ตามรูปด้านบนนะครับ เช่นคาคารอตก็มาจากแครอทนะครับเบจิต้าก็มาจาก vegetable โบลี่ก็มาจากบรอกโคลี เรามาดูฉากแรกที่โกคูได้เจอรันจิกันนะครับ ที่ไปช่วยจากตำรวจนะครับ
When I sneeze, and she doesn't like pig-headed boys.
ต้องบอกว่ารันจิเนี่ยก็เป็นตัวละครที่สู้กับโกคูตอนช่วงเด็กๆคนแรกๆเลยนะครับ
Right. I came to talk to you about.
รันจินั้นชอบ Tien Shinhan นะครับ ตั้งแต่เจอกันครั้งแรกแล้ว แล้วก็พยายามติดตาม Tien Shinhan ไปตลอดทุกที่ที่ Tien Shinhan ไปฝึกวิชานะครับ แต่ว่า Tien Shinhan ก็ไม่ได้สนใจนะครับ เพราะว่าในหัว Tien Shinhan เนี่ยมีแต่การฝึกวิชาเพื่อเอาชนะโกคูให้ได้ครับ แต่บางครั้งรันจิก็น้อยใจเหมือนกันนะครับ และไม่ตื้อ Tien Shinhan อีก แต่สุดท้ายก็กลับมาเหมือนเดิม แต่ก็มีบางครั้งที่จามและเปลี่ยนเป็นรันจิเรียบร้อยผมสีน้ำเงิน แล้วก็กลับไปอยู่บ้านผู้เฒ่าเต่าครับ มันมีช็อตในเรื่องที่ตัวละครไหนก็ไม่เคยทำนะครับก็คือถีบพระเจ้านะครับ
Idiot! You can't fathom the power you're up against. If you had any brains, you'd be on your knees begging for mercy.
No way! Get ready to lose!
Flee, Goku! Now!
You're in danger! Move it! Ugh.
Oh.
Hello? You're going to die if you don't get in the hole! Move! Ugh. There's nothing more to see! Get in there!
หลังจากจบภาคประลองเจ้ายุทธภพเริ่มภาคชาวไซย่าดราก้อนบอลแซดนะครับรันจิก็ไม่เคยปรากฏตัวในมังงะของอาจารย์เลยนะครับจนมีผู้อ่านมาถามอาจารย์ว่ารันจิไปไหน อาจารย์อากิระก็ตอบไปว่าตอนแรกเนี่ยก็ลืมตัวละครตัวนี้ แต่พอพยายามนึกอยู่นานก็จำได้ว่าเขียนไว้ว่ารันจิได้ออกตามหา Tien Shinhan นี่นา ช่วงที่ดราก้อนบอลเนี่ยยังตีพิมพ์อยู่ในโชเนนจัมป์เนี่ยอาจารย์ก็ได้วาดตอนพิเศษท้ายตอนเนื่องในวันคริสต์มาสขึ้นมานะครับว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยทำอะไรอยู่ในช่วงที่พวกโกคูเนี่ยไปดาวนาเมกผู้เฒ่าเต่าก็กวาดบ้านอยู่ส่วนรันจิเนี่ยก็ตามหา Tien Shinhan อยู่นะครับ ส่วน Tien Shinhan เนี่ยก็ตายไปแล้วฝึกวิชาอยู่กับท่านจอมเทพ แม้ว่ารันจิจะหายไปเลยนะครับ แต่ยังไงเราก็จะเห็นรันจิเนี่ยอยู่ในปกตอน 22 กับ 23 นะครับ ให้หายคิดถึงกัน ในดราก้อนบอลเล่ม 42 เล่มจบ จะมีฉากที่โกคูขอให้ทุกคนยกมือขึ้นฟ้าเพื่อมอบพลังให้บอลเกนกินะครับ ที่หมายเลข 17 พูดว่าไม่ได้ยินเสียงหมอนั่นมานานแล้ว ซึ่งความจริงแล้วหน้านี้เนี่ยช่องนี้ต้องเป็นบทของรันจิครับ แต่มีการแก้ไขใหม่ให้เป็นหมายเลข 17 แทน เนื่องด้วยสำนักพิมพ์เนี่ยเคยโดนคนสองบุคลิกฟ้องร้องนะครับในส่วนของตัวละครตัวนี้ทำให้ไม่กล้าที่จะเอารันจิมาลงต่อไปนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นหมายเลข 17 ในหน้านี้แทน แต่ในแอนิเมชันเนี่ยเราจะได้เห็นรันจิมาออกนะครับ ผมดีใจมากเลยครับ เพื่อนๆจะเห็นรถจอดและผู้หญิงผมสีน้ำเงินลงมานะครับ และตัวรถเนี่ยมีสติกเกอร์ติดว่ารันจิเอ็กซ์เพรสนะครับ ซึ่งผมคิดว่ารันจิเนี่ยน่าจะมีอาชีพในการทำอาหารขายนะครับ แล้วก็ส่งอาหาร จบแล้วครับเพื่อนๆสำหรับตัวละครตัวนี้ที่คิดถึงนะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้รบกวน Subscribe ผมนะครับ